นี่คือช่วงเวลาที่การเมืองไทยกำลังพลิกหน้ากระดก อดีตนายทหารชั้นยอดจากรุ่นเตรียมทหาร 25 ตบเท้าเข้ามาเกี่ยวข้องกับธรรมนัสโดยตรงนั่งเป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีแต่เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นั้น หากคุณคิดว่าการเมืองไทยเป็นแค่เกมของนักการเมืองคนเดียวลองอ่านต่อดูสิเพราะภาพใหญ่ที่นี่อาจทำให้คุณต้องคิดใหม่ ในหมวดข่าวการเมือง https://www.bangkokbusiness.com/category/politics เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2025 เวลา 13:30 น.มีข่าวใหญ่ที่ทำให้ทุกสายตาจับจ้องไปที่วงการการเมืองไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่อดีตนายทหารระดับสูง ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นเตรียมทหารรุ่นที่ 25 หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าตท.25 กำลังเข้ามามีส่วนร่วมกับพลเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีอย่างเต็มตัวโดยใช้ตำแหน่งสำคัญอย่างที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีเพื่อช่วยเหลือในภารกิจต่างๆของรัฐบาล เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจข่าวการเมืองต้องบอกก่อนว่ารุ่นเตรียมทหาร 25 หรือตท.25 นั้นคือกลุ่มนายทหารที่จบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารในรุ่นเดียวกันซึ่งมักจะมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและเครือข่ายที่แข็งแกร่งเสมอมาเหมือนกับเพื่อนสมัยเรียนที่มักช่วยเหลือกันในชีวิตการงานสำหรับประเทศไทยแล้วการที่อดีตนายทหารเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ครั้งนี้ดูจะเด่นชัดมากขึ้นเพราะพลเอกธรรมนัสได้ให้ความสำคัญกับการรวมกลุ่มคนเหล่านี้เข้าไปในทีมงานของเขาเอง มาดูเหตุการณ์ในวันที่ 16 ตุลาคม 2025 ที่กระทรวงศึกษาธิการ สธ.กันสถานที่แห่งนี้กลายเป็นจุดรวมตัวที่น่าสนใจเมื่อพลเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้นายหิมาลัยผิวพรรณซึ่งเป็นที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมการดำเนินงานกิจกรรมลูกเสือโดยมีนายองอาจวงศ์ประยูรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานประชุมร่วมด้วยนายวรัตน์พฤกษาทวีกุลรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการและพลเอกทวีพูลริมสาครที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งที่นี่เองที่พลเอกธรรมนัสแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ ในกิจกรรมลูกเสือซึ่งเป็นโครงการพัฒนาเยาวชนไทยที่เน้นการอบรมจิตใจและทักษะต่างๆเพื่อให้เยาวชนเติบโตเป็นพลเมืองดีของชาติและนี่คือจุดเริ่มต้นของการผสมผสานระหว่างทหารเก่ากับงานรัฐบาล ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายหิมาลัยผิวพรรณและพลเอกทวีพูลริมสาครทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร 25 ของพลเอกธรรมนัสซึ่งเคยดำรงตำแหน่งสำคัญในกองทัพบกเช่นผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน นรด.หรือตำแหน่งผู้อำนวยการทหารผ่านศึกอดีตผอ.อผส.ทำให้พวกเขาเป็นตัวแทนของบิ๊กทหารที่มีประสบการณ์สูงในการบริหารจัดการและยุทธศาสตร์ต่างๆซึ่งพลเอกธรรมนัสเห็นว่าสามารถนำมาใช้ได้ดีในงานการเมืองเพื่อพัฒนาประเทศ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดเพราะพลเอกธรรมนัสกำลังเตรียมดึงดุ้นอดีตนายทหารที่เกษียณราชการแล้วจากรุ่นเตรียมทหาร 25 เข้ามาร่วมงานกับเขาในฐานะรองนายกรัฐมนตรีอีกจำนวนมากตัวอย่างที่เห็นชัดเจนมีดังนี้ พลเอกดำรงคงเดช พลเอกยุทธเกียรติล้วนไพรินทร์ พลเอกเอกวรชาติฟองชน พลตรีจิรันกฤษเหลืองจินดา พลเรือตรีนิรัตน์ ทากุดเรือ พลตำรวจตรีกฤษสุขมาก พลอากาศตรีชัยสมร่มโพทอง แต่ก่อนจะตัดสินว่าเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีลองคิดดูสิ การที่อดีตนายทหารเข้ามาในทีมงานรัฐบาลอย่างนี้อาจช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับนโยบายต่างๆ เช่นการรักษาความมั่นคงชาติหรือการพัฒนาทหารเยาวชน แต่ในทางกลับกันมันอาจทำให้เกิดข้อถกเถียงเรื่อง การเมืองแบบทหาร ที่บางคนมองว่าเป็นการผสมผสานอำนาจเกินจำเป็น ซึ่งอาจนำไปสู่ความไม่สมดุลในระบบประชาธิปไตยไทยได้ นี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่างกัน คุณคิดอย่างไรกับการที่นายทหารเก่าจากตท.25 เข้ามาในงานการเมืองแบบนี้ มันจะเป็นโอกาสในการพัฒนาประเทศหรือเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจครั้งนี้ พิสูจน์อักษรสุรีศิลาวงศ์